นะ เพชรเจ้าพระยาวันนี้เจอกับกริชมณีนะเคยชกกันก่อนหน้านี้ไหม ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ เป็นไงเมื่อเช้ามา
ก็เกินไปจุด
ผ่านฉลุยเลยนะไปซ้อมมันอยู่ที่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ค่ายสิบวันหนึ่งครับ
คู่ปล้ำคู่สองก็เพียบดิหลักๆเราปล้ำกับใคร
ก็สีเอกมัยกับก้าวล้างครับ
หลายคนเลยนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้ล่ะ
ก็ฝีมือ
ฝีมือเหมือนกันเราน่าจะได้ลอยกว่าเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
สูง172ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
56 57
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18 ปีครับ
ชกรวมๆมาเท่าไหร่มวยตัวนี้
56 ไฟต์
3ไฟต์ล่าสุดเป็นไงชนะกี่ครั้ง ชนะ3ไฟต์ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
120
วันนี้ก็120คุ้มกี่โล120
ประมาณ3 โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะกลางวันเคยชกไหม
ก็ไฟต์ที่แล้วก็ชกกลางวันครับ
โอเคไม่มีปัญหาร่างกายเอาเป็นคนจังหวัด
ชนะครับผม
เอาฝากแฟนคลับเชียร์นะครับผม
ฝากพี่น้องชาวชนะครับผมฝากเชียร์พี่เจ้าพระยาด้วยนะครับผมผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด
โอเคขอโชคดีนำตัวหน่อย วันนี้กิบนีเจอใครเอ่ย
เพชรเจ้าพระยา
เคยชกกับเขาไหมวันนี้ร้อยเท่าไหร่อ่ะเป็นไงว่าเช้ามา
ก็มาเกินจุดสอง
สบายสบายแล้วผ่านแล้วนะเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ก็เนี่ยเจอที่พุทธ
ที่จังหวัดตรังซ้อมมากี่วัน
ก็ตอนเสร็จก็อยู่ใต้ต่อเลย
เราเป็นมวยประเภท คู่ต่อสู้เห็นเขาไหม เขาประเภทยังไง
มาแล้วครับเขาก็มวยเข่า
มวยเข่านะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
58 59
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
21ครับ
ชกมวยมารวมๆตอนนี้60กว่าครั้งนะ3ไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ไฟต์ ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
120
วันนี้ร้อย
120
เหมือนเดิมนะคุ้มไม่120นี่
ก็ไม่คุ้มครับปล่อยมา
เรามาชกนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สตูลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กสตูล
ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเค